โอเคครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับช่องกับเกม Roblox ครับ ซึ่งวันนี้ก็มีแขกเชิญด้วยครับ สวัสดีนะครับ
โอ้โหเวฟโชว์เลยสวัสดีครับ
ครับผม
ผมอดีต Maker Cast นะแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำช่องชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ
ครับผม
แต่ว่าเรามีฉายาใหม่เราชื่อว่าพี่บราวนี่นะพี่บราวนี่
ครับ ก็วันนี้อยู่กับแบบอะไรครับ
ตอนนี้เราอยู่กับแบบ Retail Tycoon นะครับผม
ผลไม้
Retail Tycoon 2 นะครับผม
ครับผมก็วันนี้ก็
เวฟโชว์เวฟโชว์เวฟเวฟต่อไปเวฟ
ซึ่ง ผมก็ทำการ
เวฟ เวฟไปเวฟมาเวฟแล้ว
ทำ
นะกระโดดกระโดด
อะไรนะ อัปเกรดไปแล้วครับ ก็จะเป็น
แต่งเติมมาแต่งเติมร้าน
ใช่ครับ
หนึ่งเติมหลังไม่
ใช่ครับจริงๆ ผมก็อ่านไปแล้วรอบนึงแต่ก็มีปัญหาเรื่อง sound card ในโน้ตบุ๊กผมนะฮะ
ใช่ครับ แต่มันเสียครับโอ้โหเอ้ยเราอุตส่าห์อัดไปรอบนึงโอ้โหเป็นชั่วโมงเลยครับทุกคน
ครับ
แม่น่าเสียดายจริง
ครับผมเดี๋ยวไม่งั้น
นี่ถ้าเกิ ดอันที่แล้วไฟล์ไม่เสียนะลงไปนี่เป็นล้านวิวเลยครับผมตบมุกชงกันกระหน่ำนะครับบอกเลย
ครับผม
เสียดายไฟล์เสียนะไม่งั้นได้เป็นล้านวิวไปแล้วจริง
เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวจะดูคลิปเรื่องราวตอนสร้างไปก่อนแป๊บหนึ่งไหมครับ
จริงครับ โหไฟล์อันเก่านะตบกันแบบไวพรดเป็นบึดไวปึ๊ดเป็นบุตอย่างนี้เลย
โอเคเดี๋ยว ไปดูคลิปเรื่องเวลาในการสร้างอันนี้กันครับไป หลังจากที่ดู การสร้าง อะไรนะ สร้าง
การแต่งเติมร้านของ PangpondGamer TV นะครับ
ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นประเภทผักผลไม้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับโทษทีเมื่อกี้เน็ตผมหลุดเน็ตไม่ดี
เอาละครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นประเภท
มาดูร้านผมดีกว่า
เสื้อผ้าม
มาดูร้านผมบ้างมาดูร้านผมบ้างผมอยากอวด
ี ได้ครับได้ครับ แบบจริงๆร้านห้องเก็บของผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับเพราะตังค์หมดก่อนโอเคผมขอนั่งด้วยให้ไหมฮะ
ไหนคุณขึ้นมาอย่างเนี่ย
คืนนั้นแล้วครับ เดี๋ยวนะ อ้าวแล้วมันขยับเมาส์ไม่ได้เหรอครับเนี่ยอ๋อขยับได้
ใช่ครับขยับไม่ได้ โอ้โหโฉบเฉี่ยวโฉบเฉี่ยวล้มไปแล้ว
นี่ฮะ
โฉบเฉี่ยวจริงครับสำหรับไซเบอร์ทรัคของเรา
ร้านแขกรับเชิญก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ
อันดับแรก
ชนไปเลย
จะไปไหนก่อนดีครับ
อันดับแรกเดี๋ยวเราเข้าไปที่ storage เลยกันอยู่ใกล้ๆแล้ว
ครับผม ก็จะเป็นที่เก็บของใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ storage 2ชั้นนะครับเอื้อมไปดูข้างบนนะครับ2ชั้นนะครับ ปะโท ดูนะครับ
นี่ ใช่ไหมครับ
ขึ้นมาดูชั้น2ดีกว่ามา
ว้าว
โอ้ storage 2ชั้นเลยนะ สว่างสว่างเงี้ย
สว่างครับ
และกระโดดลงมาชั้นล่างอีกทีครับกระโดดลงมาชั้นล่างนะครับ
ปิ้ว
กระโดดลงมาดูนี่ครับ ห้อง manager นะครับห้อง manager นะครับ
เมเนเจอร์
นี่ครับ employees only เลยนะครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับ
นะครับ manager 2คนนะครับนั่งเล่นป๊อกเด้งกันอยู่นะ
ครับผมไม่รู้จะเอาเงินบริษัทไปจ่ายค่าการพนันเปล่าไม่รู้นะฮะ
ครับผม ใช่ครับก็คือบริษัทผมทำบังหน้าครับฟอกเงินนะจริงทำเป็นเจ้ามือป๊อกเด้งนะ
ครับผม
ยังไม่พอนะครับ เอาละครับเรามาดูที่ร้านกันดีกว่า วันนี้เราเดินออกมาจาก storage กันนะครับผม นี่อันนี้ก็เป็นทางเข้านะนี่ขับรถเข้ามา
ทางเข้า เขาก็มาปุ๊บแล้วก็ไปจอดรถใช่ไหมครับ
เงี้ย เงี้ยใช่แล้วครับพอจอดรถเสร็จปุ๊บผมมีทางเข้าหลายทางนะ ไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับ
ไปจอดตรงนี้ได้ไหมครับนี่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 ไปจอดตรงนี้ได้ไหมครับ
จอดตรงนี้ไม่ได้ครับขวางทางเขาครับโอ้โห ไม่ได้เลยนะตรงนั้น นี่นะครับมีทางเข้าตอนนี้เป็นทางเข้าหลักนะแล้วก็จะมีทางเข้านี้นะ
ทางไหนครับ
ทางเข้ารองนะ จริงก็หลักหมดเลยครับ นี่คือบันไดเลื่อนนะเลื่อนขึ้นมาเลยพี่
ฟืบ
เดินสวนทางมาด้วยนะ นี่ครับขึ้นมาตรงกลางก็จะมีที่
นี่ฮะก็จะเป็นประมาณนี้
พักผ่อนนะ
นี่ฮะนั่งชิวๆใช่ไหมครับ
นี่ครับนั่งคุยกับเพื่อนได้ด้วยนะใช่เลยครับผม มานั่งจูจีตูตีกันก็ได้นะครับ เอามาเริ่มจากร้านทางนี้แล้วก่อนเลยแล้วกันครับร้านทางนี้ก็จะเป็น
ก็จะเป็นร้าน อาหารกระป๋อง
ใช่ครับอาหารกระป๋องอาหารสำเร็จรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นถั่วหรือว่าจะเป็น
มอโม่
เป็นหุ่นกระป๋องนะไม่มีนะครับ
มาม่าไม่มีเหรอครับ
เอาละครับใช่มีมาม่าด้วยครับมาม่าไวๆนะมีทุกยี่ห้อเลยนะครับผม
ครับ
นี่ถ้าเดินเลยมาก็จะเป็นของสดนะมันก็ไม่สดก็สดนั่นแหละครับไม่ใช่สดนะ
ของสดก็จะมีแบบ เนื้อหมูมือแล้วก็ไข่ไก่แล้วก็นมสด
ใช่แล้วครับ มีนม ใช่แล้วครับผม เอาละครับเราออกจากโซนนี้นะครับแล้วเรามาต่อที่โซนนี้นะครับก็คือเป็นโซน ผักและ
โซนผักใช่ไหมครับ
ผักอันนี้ผักอย่างเดียวอันนี้ผักอย่างเดียว
อันนี้ผักครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นโซนผักนะ นี่ครับโอ้โหอันนี้ผักหลากหลายชนิดเลยครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็น โปเตโต้พาราดอกนะครับ
โปเตโต้โปเตโต้ที่ทำเพลงทิ้งไว้กลางทางใช่ไหมครับ
เกสโนวานะมาด้วยกันหมดเลยฮะ ใช่แล้วครับลาบานูนก็มาครับมาหมดทุกวงครับตอนนี้
เลยครับ
ครับผม เอาละครับเราเลยมาดีกว่าครับ เราออกมาจากร้านโปเตโต้ครับพาราดอกลาบานูนนะฮะเราออกมาดูที่เกสโนวาต่อนะแพ้ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นเจลลี่นะครับก็จะเป็นขายพวก
ครับผม เป็นเครื่องประดับใช่ไหมครับ
เครื่องประดับใช่ครับผมในนี้ราคาก็จะค่อนข้างแพงฮะนี่ผมจะให้ดูพื้นนะครับคุณสังเกตที่พื้นนะครับนี่พื้นไม่ได้พื้นธรรมดานะครับ
ว้าว เฮ้ยนะครับ
คุณรู้ไหมคุณกดไปที่บิวนะครับแล้วคุณกดไปที่พื้น marble นะครับ คุณจะเห็นนะครับว่าราคาพื้นต่อบล็อกนะครับตารางเมตรละ400 บาทนะครับผมพื้นตัวนี้
โอ้โหแพงเอาเรื่องอยู่นะฮะ
ตารางเมตรละ400 บาทเลยนะ
สมกับเป็นราคาจริง
เอาละครับเรามาดูที่ตรงนี้มากดีกว่าครับตรงนี้เป็นโซนออกกำลังกายนะเป็นโซนที่ผมค่อนข้างชอบมากที่สุดเลย
ที่ออกกำลังกายฮะ
นะครับผมมีอุปกรณ์ออกกำลังกายมากมายเลยนะ ครับต่อไปก็จะเป็นโซนอิเล็กทรอนิกส์นะครับโซนนี้ก็ผมตกแต่งผมค่อนข้าง
โซนอิเล็กทรอนิกส์
ชอบการตกแต่งของตัวเองนะครับนี่ครับมีการเอากระจกมาบังครับแล้วก็เอาแท่งเหล็กมาตั้งครับ เป็นสถาปนิกแบบชั้นยอดเลยนะดูครับโอ้โห
เอาไว้กันอะไรครับ
กันจรครับเพราะว่าจรยาวครับก็เลยต้องกันจรเฮ้ คนละกันกันบ้าบอกันไปใหญ่เลยนะครับ
ไม่ใช่ครับ
เอาละครับเลยโซนอิเล็กทรอนิกส์นะครับอันนี้จะเป็นร้านลับนิดนึงครับสำหรับเฉพาะกลุ่มนะครับเป็นร้านวงในนะ
ครับผม
นี่ครับประตูเล็กๆนะครับ
ร้านเครื่องดนตรี
เดินมาเป็นร้านเครื่องดนตรีครับโอ้โหจะมี romanticize มากเลยครับในนี้นะ นี่ครับ
ครับผม
โอ้โห ยอดเลยนะครับ
ผมขอแซกเครื่องหนึ่งครับ
โอ้โหหยิบไปเลยครับหยิบไปเลยไม่ต้องจ่ายตังค์นะ
จิบ มีลิ้นคลาริเนตเอ้ยมีลิ้นแซกขายเปล่าครับ
ไม่มีครับไม่มีมีแต่ลิ้นผมมาไหมลิ้นผมอะแบลแบลผมแลบลิ้นให้
ไม่น่าจะเป่าได้นะฮะ
อันนี้เรามาดูต่อไปดีกว่านี่เป็นร้าน ผักแล้วต้องมีผลไม้เนี่ย
ผลไม้ใช่ไหมครับ เขาทางไหนเนี่ยอ๋อทางนี้ทางนี้
ใช่ครับ นี่ผมว่าแต่ผมต้องเติมประตูหน่อยแล้ว ร้านผลไม้แล้วผมมีประตูเดียวเอง นี่ก็จะเป็นแตงโมฮะสับปะรดนะ
อืม สับปะรดแล้วก็
แตงโมนี้ส่งตรงมาจากจินตลานะครับ
กล้วย
เราสั่งมาจากจินตลาเลยนะครับมะเขือนะครับเนี่ยแอปเปิลนะ เดินเหยียบกันเรียบร้อยครับไม่มีใครกล้าซื้อนะสกปรกหมดนะ
<laughs> นี่ครับ
ช้ำหมด
ผมน่าเอารถมาเหยียบนะฮะเนี่ย
ใจเย็นนะครับ คุณไม่ใช่เต้เซนไฟเออร์นะครับ คุณอย่าเพิ่งเอารถมาเหยียบแตงโมผมนะ
ครับผม
นี่ครับก็จะเป็นสองร้านนะครับ เป็นร้านโอ้โห อันนี้ represent มากครับ
นะครับ
สำหรับสองร้านนี้นะ เป็นร้านคู่แข่งกันนะสองร้านเป็นกุชจี้กับคาโมยนะครับ
ครับผม
คาโมยอันนี้เป็นก๊อปมาจากคาเมลนะครับกุชจี้นั้นก็ไม่ต้องถามเลยครับ รู้เลยครับว่าก๊อปมาจากอะไรนะ
Made in China ป่ะครับ Made in China ป่ะครับ
เป็น made in China ครับ แต่ว่าแบบเป็น China โซนแบบใต้ๆหน่อยครับ คือใต้ใต้ใต้นี่คือใต้ทะเลเลยครับ ส่งตรงมาจากใต้ทะเลครับ เอาขึ้นมานี่ติดสาหร่ายมาเป็นพวงเลยครับ
นี่ก็ไต้หวันครับ
ใต้ทะเลเลยครับ อันนี้มาจากใต้ทะเลเลย เอาละครับ ทีนี้เราไปดูโซนที่ผม represent เหมือนกันนะ นี่อันนี้ผมให้ดูนี่ก่อนดีกว่านะรูปปั้นนะรูปปั้นผมเอง
ไหนครับเนี่ย รูปปั้น นะครับนี่เป็นประมาณนี้
นี่รูปปั้นผมเองนะครับโอ้โหอันนี้เราเดินลงมาที่บันไดเลื่อนนะฮะเราลงบันไดเลื่อนนะ
ดูดีๆหน่อย
<laughs> มันเหมือนคนปกติชนมากนี่ครับ ก็เป็นตรงนี้ก็เป็นสวนหย่อมแบบหย่อมหย่อมแบบย่อมย่อมนะ
ยอมแบบ
สวนหย่อมแบบย่อมย่อม
นั่งชิว
ย่อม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 เลยนะ นั่นแหละครับนั่งชิวๆนะ แล้วทีนี้ครับโอ้โหตรงนี้เป็นโซนที่ผม represent มากครับดูแต่การตกแต่งนะครับ interior design นะครับโหอุปกรณ์การช่างนะครับดูสิครับ
ๆอุปกรณ์ การช่าง
เป็นโซนที่ผม represent สุดเลยครับ จากการตกแต่งด้วยการเอาแท่งเหล็กนะครับ มาตั้ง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 นะ
ครับผม
เป็นความสวยงามนะครับ interior design ของนายชนิดพลนะ
ครับผม
ทีนี้เลยมาฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีการเอาอันนี้มาตั้งเหมือนกันครับ แต่ว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับ interior design นะครับ
ร้านของเล่นใช่ไหมครับ
ร้านของเล่นนะ ให้เด็กๆมาซื้อเล่นนะครับ แต่ว่ามีเด็กๆเนี่ยชอบวิ่งเล่นกันในร้านนะ แล้วชนกันล้มนะ เราก็เลยเอาเหล็กมาตั้งกั้นไว้นะ เด็กจะได้ไม่วิ่งชนกันแต่วิ่งชนเหล็กแทนนะ จะได้ไม่มีการเจ็บคนเดียวนะครับ
เจ็บไหมครับ
ปกติวิ่งชนกันสองคนเจ็บนะ อันนี้วิ่งชนเหล็กเจ็บคนเดียวเหล็กไม่เจ็บครับ
ประมาณแบบเยอะอ้าตูบไอ้ใช่ไหมครับ
เป็นการ ลดอาการบาดเจ็บครับ ใช่ครับ เป็นการลดความสูญเสียครับ
เอาละครับ
อันนี้เราเลยมาที่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ตรงนี้เป็นร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับเฟอร์นิเจอร์
อ๋อร้านเฟอร์นิเจอร์นี่เป็นประมาณนี้
ใช่ครับรอบที่แล้วผมไม่ได้ทำมาทัวร์นะสำหรับเฟอร์นิเจอร์นะ โอ้โห ด้านในก็จะมีเตียงนอนเลยนะ มีไฟสปอตไลท์ส่งเข้าเลยนะครับ
มีเตียงนอนมีโซฟาด้วย
ใช่ครับ โต๊ะกินข้าวเรียบร้อยครับโหถือว่าสุดยอดเลย แต่ว่าผมลืมเปลี่ยนพื้นนะ พื้นนี่เป็นคอนกรีตอยู่เลย
อ๋อเหรอครับต้องจริงๆต้องเป็นพื้นอะไรครับ
เป็นต้องพื้น marble แล้วอ่ะ ตารางเมตรละ400เลย
อ๋อพื้น400ใช่ไหมครับ
เออ อย่างนั้นเลย แต่ผมจะไม่มีตังค์เหลือเอาถึงนั้นนะ
ไม่เป็นไรครับม
เฮ้ยพอชกลับเข้ามาแล้ว
ีตั้ง500,000ไม่ใช่เหรอครับ
600,000แล้วตอนเนี้ย
อุ้ย
เสียตังค์นะเสียตังค์
รวยมาก
มาเรียบร้อยสำหรับการทัวร์ครั้งนี้นะ
ครับผม ก็เดี๋ยวมาดูร้านผมกันต่อไหมครับ
นี่ก็ทั้งหมดของร้านผม ไปดูร้านน้องพอชไหมน้องพอช
ได้ครับได้ครับ ระหว่างร
ตอนนี้จน
ร้านน้องพอชไหม
อตังค์หมุนเวียนก่อนนะฮะ
เอะ
เดี๋ยวรถมา เดี๋ยวรถกัน ถามปอนไปไหนมาขึ้นรถ
อยู่นี่
พนักงานอยู่ไหนล่ะ
ข้ากินนี่ข้ากินนี่ข้ากินนี่ข้า
โอเค
เนี่ยนั่งเบาะหลังซะด้วยเท่เกิน
เอ๊ะมัน
แล้วร้านพอชอยู่ไหนก่อนตอนนี้
เดี๋ยวนะพนักงานบอกว่า
พอชร้านอยู่ไหน
อืมอยู่ใกล้ๆกับ อะไรอะบอกไม่ถูก
ใกล้ๆกับร้านขายรถมา
ใช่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 
โอ้โหใหญ่มากเลยเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ใหญ่ ถูกแล้วไหมเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่น่าใช่นะ
ไม่น่าใหญ่ขนาด
แล้วทำไมมันเดินไม่ได้อะ เดี๋ยวสวยแล้วเริ่มเดี๋ยวขอปิดร้านก่อน
เอ้า
เดี๋ยวนะ มันยังเดินได้อยู่เลยอะเมื่อกี้
ไม่ใช่ร้านพอช
พนักงานเดินไม่ได้เฉยเลย
อ๋ออันที่เป็นคนที่แบบกากบาทคือเดินไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่แล้วครับ no register นะครับไม่มีคนทำงานอยู่ที่พนักงาน งั้นเดี๋ยวเราไปยืนทำงานให้นะจะได้มีคนเข้า
เดี๋ยวนะ ไม่รู้จะวางตรงไหนอ่ะเดี๋ยวก่อน ขอคิดก่อน
มา
เรามาทำงานให้ดีกว่าเรามาเป็นลูกจ้างเขา
ใช่ครับ
ตรงนี้ได้ไหม
เอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวลูกค้าหนีหมดคุณต้องให้มันขึ้นสีเขียวไง
แล้วก็กด Open
อ่า
โอ้ยนี่เชียนตรงกันข้ามนะครับ
เดี๋ยวผม
ยอด
<laughs> เดี๋ยวผมเป็นลูกจ้างให้คุณไม่ต้องไปจ้างพนักงานที่ไหนผมทำงานได้ฟรี
<laughs> พนักงานคนนั้นหนีไปแล้วอ่ะ
เอาเหรอครับ ไล่ออกเปล่าครับ
ไม่เขาเป็นพนักงาน
ไม่ไม่
entertain คนนั้นเขาพนักงาน entertain เขาไปคอยเต้นหน้าร้าน
เอา นี่ โอ้ยพนักงานอู้งานนะเนี่ย อู้งานนะเรา
โอเค เดี๋ยว
เดี๋ยวเขา
อันนี้ร้านพอร์ตก็จะเป็นประมาณนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
ก็จะมีแบบผลไม้มีสับปะรดแอปเปิลแตงโมอาหารกระป๋อง แล้วก็
ใช่
ของเล่น
มีนมด้วยฝั่งนี้
กำลังสร้างตัวอยู่
มีของเล่นนะ
มีนมนะฮะ
มีรถบังคับนะ
โอเค เดี๋ยวตัด ก่อนนะครับเพื่อให้ผมหมุนเวียนเงินก่อนนะฮะ
โอเค
จริงๆไอ้นี่ไม่ใช่รถบังคับนะครับเนี่ยเห็นรถตรงนี้ไหมครับคุณปอปอครับ
เห็นครับเห็นครับ
รถ
นี่รถตรงนี้นะครับร้านพอชนะครับไม่ได้ขายรถบังคับนะครับเป็นรถที่เอาไปฝังดินนะครับแล้วรดน้ำต้นไม้นะครับ5 วันเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นวีโก้นะครับผม
โอเค
เหรอครับ
เป็นลักวีโก้เลยครับ
เหรอครับ
แล้วก็เอาไปขับได้เลยครับ
เหรอครับ
อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์นะครับถือว่าเป็นหัวเชื้อครับหัวเชื้อรถกระบะครับ
เหมือน
เหรอครับ
ใช่ครับขึ้นมาเป็นวีโก้เลยบางทีนี่โชคดีแถมเอา เล็กซัสมาด้วยนะด้านข้างนะ
เดี๋ยวนี้เป็นวี
แถมมาสองคันเลยนะ
รีโวไม่ใช่เหรอครับ
อันนี้รีโวเหรอ
ครับผม เปลี่ยนโฉมตั้งแต่ป
<laughs> มันของแถมไงของแถม
ี 2015 ครับ เดี๋ยวนี้เป็นไฮรัก
เอาละ
ไม่ธรรมดาอยู่แล้วอันนี้
วีโวแล้ว
บั๊กไม่มีลูกค้าโอ้ไม่นะ
โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะฮะ
ลูกค้าไม่มา
โอเคครับตอนนี้ผมก็ทำการทุ่มเงินซื้ออุปกรณ์การช่างนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ว้าว โอ้โห อุปกรณ์การช่างนี้ทำให้ผมเกือบล้มละลายเลยเพราะว่าผม ไม่มีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งก็เลยทำให้ เกือบล้มละลายฮะเพราะว่าจริงๆควรจะมีเงินเก็บสักก้อนหนึ่ง สักประมาณ 10,000 บาทนะฮะแล้วก็ รอเก็บตังค์จน ผมซื้อ คิดตังค์อันใหม่ ประมาณอยู่ที่ 2,000 บาทนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ฮะนี่ ทำให้คิดตังค์เร็วขึ้นนะฮะ นี่2อย่างที่ผมอัปเกรดมานะครับ อ้อสิ่งที่ผมลืมบอกไป ด้านหลังร้านนี้ ยังไม่มีอะไรเลย ผมรู้สึกสงสารคนที่ restock ของนะฮะเพราะว่า จะโดนฝนเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ แล้วก็ลืมบอกชื่อร้านไปก็คือ ร้านผมชื่อว่า คนยากคน ไม่ใช่ดิคนยากชนนะฮะ เดี๋ยวไปดูหน้าร้านผมนะฮะ ว่าชื่อร้านผมจะเป็นไงนี่ชื่อร้านผมเป็นคนยากชน นะครับ โอเคต่อไปผมก็ต้องเก็บตังค์ซื้อ ที่จอดรถลูกค้าเพิ่มอีกนะครับ เพราะ ลูกค้าน้อยฮะทำให้โอกาสการมาของลูกค้า น้อยมากเดี๋ยวผมขอตัดไปเลยกันนะ โอเคครับก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ เพิ่มรถ ไป เพิ่มที่จอดรถสำหรับลูกค้าไปหนึ่งฝั่งแล้วครับนี่ก็ได้ประมาณนี้นะครับแต่ผมยังไม่ได้ทำคอนกรีตนะฮะ แต่ก็เข้าออกได้ปกติ ซึ่งถ้าชีวิตจริงคงออกไม่ได้หรอกนะ ก็ผมก็ต้องทำการสร้างคอนกรีตก่อนนะฮะ ไปที่ ตอนนี้แล้วก็คอนกรีต แล้วก็ โอ้ 4,800 โอ้ไปแล้ว เป็นอะไรที่แบบแพงมากฮะ แล้วก็หน้าประตูก่อน โอเค ยังพออยู่ยังพออยู่ยังไหวอยู่ ตังยังไหวอยู่ โอเคดียังพอนะฮะ แล้วก็ทางนี้ โอเค มันก็ได้เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ได้เป็นประมาณนี้ นะ เดี๋ยวจริงๆผมน่าจะวางรถได้อีกสัก3คัน สำหรับฝั่งนี้ นะ ส่วนตรงกลางนี้ก็ ผมจะเว้นไว้สำหรับให้รถไปให้รถเข้าออกแบบปกตินะ ส่วนฝั่งนี้ซึ่งเดี๋ยวผมจะ ทำที่จอดรถอีกฝั่งก็ฝั่งนี้เลยนี่ฝั่งนี้ฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมต้องย้ายถังขยะไว้ตรงนี้ดีกว่า มันได้วางที่จอดรถได้สะดวก แล้วก็ นี่ ดูดีขึ้นเยอะเลยหลังจากที่วางคอนกรีต เพราะว่าตอนแรกมันดูแปลกไปไง นี่ตรงนี้ก็จอดได้อีกสักคันหนึ่ง ถังขยะสัก2ถังอ่ะ โอเคแล้วก็ ทำการไปปลูกต้นไม้เพิ่มเหมือนกัน เอาไปอย่างนี้กันนะ เพื่อไม่ให้เป็นแบบดูโล่งจนเกินไป
Wow.
เอาแล้วไข่มาหน้าร้านผมเนี่ยไม่เป็นไร ให้มันชมให้มันดูร้านผมไปนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บจะพอไหมเนี่ยจะพอไหมเนี่ย ไม่เป็นไร เงินผม หมุนเวียนดีอยู่นะฮะ นี่ก็ได้เป็นประมาณนี้
Wow.
แล้วรถไข่เนี่ย รถไข่มาจอดอย่างนี้เนี่ย นี่ผมก็ทำการตกแต่งนิดหน่อยเพื่อไม่ให้เป็นการดูโล่งเกินไปนะ ก็ได้ประมาณนี้ นะ แล้วผมก็ได้ทำการจ้างพนักงานรีสต็อกเพิ่มมาด้วยเพราะว่าคนเดียวมันไม่ไหวหรอกนะ แล้วผมก็ทำการจ้างแคชเชียร์เพิ่มมาอีก1คนเพราะว่าเยอะสักขนาดนี้2คนก็ไม่น่าจะไหวผมก็เลยต้องเพิ่มอีกคนนึง นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้ ของผมก็มี ร้านผมก็มีแบบที่จอดรถเพิ่มขึ้นแล้วนะ ก็จริงๆผมจอดได้ตรงนี้จอดได้อีกสักหนึ่งคันเพราะว่าถ้าจอดตรงนี้อีกก็เดี๋ยวมันจะขวางประตู ส่วนทีนี้ก็ ส่วนฝั่งนี้ก็จะจอดได้อีกสัก3คัน รวมๆก็ ใส่ได้อีกตั้ง4คันแน่
Wow.
นะ แต่ตอนนี้เอาแค่นี้ไปก่อนเพราะว่าเงินหมด เอาจริงบางคนกิจก็ดูดีขึ้นเยอะเลยนะ ก็เดี๋ยวจบคลิปเพียงเท่านี้กันแล้วก็ลืมกดไลค์กด Subscribe แชร์ด้วยครับถ้า มีมาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับบาย